ดีครับ เจอกันอีกแล้ว อืม คลิปที่สอง เยี่ยม โอเค วันนี้ สวัสดี ต้องกล่าวสวัสดีก่อน กราบสวัสดีคุณครูที่รักนะครับ อันนี้จริงคลิปนี้ก็มีคนดูอยู่คนเดียวแล้วจริงๆ แล้วครูก็ให้แนะนำตัวเหมือนเดิมก็เหมือนเดิม สวัสดีครับพอผมเอ่อ นายปานปราอุดมรัตน์นะครับ เลขที่ สิบแปดม ห้าทับห้านะครับ วันนี้ มาทำอะไร อ่า ทำอะไรวะ อ่า โอ้ใช่ นี้มาทำ เอ่อ อ่ามาไม่ อ่า ทำไมอ่า เห็นไหม ไอ้นะอากันนะภาษาหอมแอบสีเลือดมันอ่านบทนาแม่ เออหมอไปเลยเงินเออเงินหมดมันเนี่ยกูก็ อะไรเราอยู่เราคือไม่ไม่นะ การอะไรดู อีนวัสการกินวัดมาที่นะ เอ้ยนะเฮ้ย ไอ้ อ๋อ อืมอะไร ไป